สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเปิดราคางัวหนาคอกนะครับมือนี้มีประกันทองซีโตนะครับมาอยู่กับพี่กุคือเก่าครับสวัสดีครับพี่กุครับ
สวัสดีค่ะ
มือนี้มีประกันทองซีเนาะพี่เนาะ
จ้าสี่โตจ้า
ราคานะครับหลักสามมาเลยพี่น้อง
จ้า
หลักสามมาเลยนะครับ อ่าสองก็มีตัวแม่นบ่
สองตัวหนึ่งจ้า
อ่าหลักสองก็มีครับพี่น้องนะครับอายุบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับประกันทองซีโตครับพี่น้องนะครับเอามีโตงามเด้อมือนี่เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยนะครับเริ่มจากตัวดำแดงก่อนเนาะสีมุมก่อนตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับตัวแรกครับเป็นงัวทองนะครับทองเขาเจ้าอ่าแดงดีนะครับ
จ้า
ได้สองเดือนกว่าแล้วเนาะ
จ้า
อันตราซาวด์เมื่อวานนี่ครับประกันทองสูงอะไรพี่
สูงร้อยสี่สิบสี่จ้า
สูงร้อยสี่สิบสี่นะครับเปิดจักบาท
จ้า เปิดสามหมื่นเก้าพันจ้า
สามหมื่นเก้าครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสี่นะครับเป็นลูกแดงในทองครับพี่
ลูกสองจ้า
ลูกสองในทอง ตอนนี้มันทองเลยครับทองกับเจ้าแดงดีนะครับ นี่ แดงดีครับพี่น้อง วันที่ผสมครับสิบห้าสิงหาหกหกกำหนดคลอดสามสิบพฤษภาหกเจ็ดนะครับมีใบมีหลอดนะครับ ตัวทองเมื่อวานนี่เนาะ
จ้า
พระเจ้าว่าอันตราซาวเห็นปะ
อันตราซาวด์ให้แล้วจ้า
สองเดือนกว่าครับพี่น้องนะครับสองเดือนกว่าๆแล้วนะครับขอบหูดำจมูกสีดำนะครับนี่ไซส์เชื่องเนาะ
เชื่องจ้า
เล็บกว่าเท่าปกติลูกที่สองในท้องครับประกันท้องเด้อพี่น้อง นะครับประกันท้อง นี่ครับใหญ่พี่น้อง นี่ไซส์เชื่องพร้อมนะครับสีมุมๆนะครับเป็นเครื่องโบดนะครับงัวโบด อ่านุ่มกับสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งน้อยๆซัมเม็ดอ่าหิงวันพี่น้อง เล็บกว่าเท่าปกติดีนะครับเพศกับดำนะครับ เป็นงัวโบดแต่ละพี่น้อง อ้วนดีแต่ละพี่
อ้วนนะ
นี่ครับ
กินเก่งคือเก่าจ้ะ
กินเก่งมันปะ
จ้ะ
นุ่มสีเต่าครับพ่วงหางดำอ่ะเพิ่งฟังนี่ สนใจโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นเก้าห้องนะครับ ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
จ้า
อ่ะขวัญกระจับอยู่หมองนางทับนะครับ ค่าทุกกระทอประกันให้สิบห้าหมื่นป่ะ
สิบห้ามื้อจ้ะ
โอ้เป็นบรามันลูกผสมครับ
ส่งฟรีร้อยโล จ้ะ
อ่ะบินอีกฝั่งนึงครับนี่ครับพี่น้องสามหมื่นเก้าพันครับตัวใหญ่ครับสูงร้อย
สี่สิบสี่จ้ะ
อ่าสี่สิบสี่นะครับเป็นลูกที่สองในท้องพี่น้องเป็นงัวโบดนะครับสีมุมนะครับอ่ะมุมหมึกตาล อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่กุได้นะครับทองก็เจ้าแดงดีนะครับสองเดือนกว่าประกันทองประกันตำหนิครับพี่น้องครับ เอานี่นาโนกสินะครับนางหน้านางสิ อ่ะนุ่มเพิ่นครับนี่มีน้อยครับฝั่งขวาซ้ำมันพี่น้อง นะครับซ้ำอ่าไม่ได้ขามหน่อยๆเห็นไหมมันยานผม ปะจุงเขาคอกเลย
ไป
งัวทองตัวที่สองนะครับทองเจ็ดเดือนนะพี่กุเนาะ
จ้า
สูงแล้วพี่
สูงร้อยสามสิบแปดจ้ะ
ร้อยสามสิบแปดเปิดจักบาท
จ้ะเปิดสามหมื่นเอ็ดจ้ะ
เปิดไปสามหมื่นหนึ่งพัน
จ้า
โอ้ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้จ้า
อู้อ่างลึกแห้งพี่น้องตัวใหญ่ครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
จ้า จ้า
เป็นลูกที่สามไม่ทองมันบ่
ร้อยสามแปดจ้ะ
เฮ้
ร้อยสามสิบแปดจ้ะ
สูงร้อยสามแปด
แม่นสูงกว่า
สูงร้อยสามแปดพี่น้องเอานะครับเพิ่นวัดเมื่อกี้นี่เอา
แม่นค่ะ
เปิดไปสามหมื่นหนึ่งพันนะครับสมอ่าสมโตมาเนาะ
จ้า จ้า
นะครับเป็นตัวที่สองนะพี่น้องปลากันทองนะครับตัวทองเรียบร้อย
บามัน จ้า
นี่ครับโอ้อ่างลึกดีครับตัวใหญ่ดีสูงร้อยสามแปด ทองสีคอดแล้วเจ็ดเดือน
จ้า
นะครับ เป็นตัวที่สองครับพี่น้องเอาไว้หูบ่ฉีกบ่แหว่งครับจมูกบ่ฉีกบ่แหว่งนะครับ ขวัญจับจูหมองนั่งครับเล็บกระเทาปกตินะครับนุ่มงามนุ่มสีเต่าพ่วงหางดำนะครับ สนใจโทรมาได้เด้อพี่น้องสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับเพศแดงนะครับ สมบรามันมาเนาะ
จ้า
โอ้ยลมแห้งไรครับพี่น้องมือนี้ การทุกกระท้อนประกันให้เนาะ
จ้าสิบห้ามื้อจ้ะ
ที่ผ่ามือทุกโตครับทรงฟรีกะ
ร้อยกิโล
ร้อยโล
จ้ะ
ครับตัวใหญ่ดีผู้ใดหางวทองนะครับเจ็ดเดือน อ่าเล็บเพลินขอเท่าเพลินปกติดีนุ่มสีเต้านุ่มน้อยๆนะครับ นี่อ่ะมึงหน้าตาเพลินครับ อยู่ใส่ระเดียดไอ้กู
<laughs> ก็กำลังมากำลังมา
<laughs> กำลังมาเป็นบ่
<laughs>
โว้ยเนาะก้อนน้อยๆก็เอาตัวนี่เอามาแล้วพี่น้อง เอา อ่าราคาสามหมื่นเอ็ดบ่
จ้า
โอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ผมวนเนี่ย เอาครับฝั่งนี้ อันนี้ก็นอนขวางทางขนาด ดำนี่เอา นี่ฝั่งขวาของงัวครับพี่น้อง สูงร้อยสามแปดนะครับ สนใจกระโทรมาเลย เบิ่งด้านท้ายเพิ่นอย่าเตะเด้อ อ่าบ่เตะไป
<laughs> บ่เตะจ้ะ บ่เตะบ่ซน
อ่ะ บ่เตะบ่ส้นสามหมื่น
กินหญ้าเก่งค่ะ
บ่เก่งไร
แม่น
อ่ะช่วงใกล้เกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้องเอา ซื้องัวไปเลี้ยงครับ เกี่ยวเนี่ยเขาแล้วก็มีหมองลามลายบัตรนี่ สามหมื่นหนึ่งพันทองเจ็ดเดือนครับอีกสองเดือนพี่น้องก็เอาไปรุ่นลูกนะครับ อ่ะยางโซ่พุทนี่พี่จ้าปองไปต่อไปกะสิไปเบิง อ่าตัวที่
สามจ้ะ
สามเนาะพี่เนาะไปตัวที่สามครับ
จ้ะ
ตัวที่สามครับพี่น้องเป็นงัวทองครับทองเจ็ดเดือนพี่
ท้องสามเดือนกว่าจ้ะ
สามเดือนกว่าครับเปิดจักบาทครับ
เปิดสามหมื่นหนึ่งพันจ้ะ
เปิดไปสามหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องต่อรองได้นะพี่เนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
อ่าหนังหนาอ่างลึกดีครับพี่น้องสีแดงงามนะครับ อ่าสูงอะไรพี่
สูงร้อยสามสิบห้าจ้ะ
ร้อยสามสิบห้าเป็นงัวลูกแดงในทองครับ
จ้ะ ลูกสามในท้องจ้ะ
ลูกสามในทองเอาสามหมื่นหนึ่งพันครับห้องพี่น้องต่อรองได้ครับเป็นงัวสไตล์บามันไทยใหญ่เท่านี้แหละครับ อ่ะจมูกสีดำนะครับพี่น้องเชือกกระเขาหน่อยนึงนะครับมีขนแซมบางๆนะเพิ่น นะครับคลิปหูดำ นี่ครับตัวใหญ่ดี เล็บกระเท่าปกตินะครับประกันทองเนาะ
จ้าประกันท้องจ้ะ
สามหมื่นหนึ่งพันครับควันจับอยู่หมองนั่งครับนะครับ อ่านุ่มสีเต่านะครับอ่าเล็บกระเท่ากับปกติดี เป็นเครื่องดำนะครับ ตรวจทองเรียบร้อยเด้อพี่น้องราคานี่ก็ส่งฟรีให้ร้อยโลนะครับ ค่าทุกขทอนกับประกันให้อ่าสิบห้าหมื่นเนาะพี่เนาะ
สิบห้ามื้อจ้ะ
ไทยนี้แดดครับพี่น้อง <laughs> แดดกำลังมา อ่ะเป็นเครื่องบดนะครับพี่น้องตัวใหญ่ดีแดงดี ครับหน้าเพิ่น ห้องงานถ่ายนะครับเพศสีดำ ตาหลังกว้างดีครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่า เอาเป็นตัวที่สาม ราคาห้องไปสามสิบเอ็ดเนาะ
จ้า
ต่อรองกันได้ได้ราคานี่พี่น้อง นะครับเกี่ยวเขาแล้วกะ เอางัวไปรุ่นลูกนะครับสามเดือนกว่า เป็นงัวประกันทองนะครับ สามสิบเอ็ดห้อง นี่ครับขอพุ่งกระดำดีอยู่ ลูกสามในท้อง มามาอ่างดึกดีแท้
อ่างลึกจ้ะกินเก่งอยู่
เบิ่งดูให้ทายดูอ่ะนี่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยตัวใหญ่ดีครับพี่น้องใหญ่ดี
<laughs>
พูดน้าลึกดี เอานี่สามหมื่นหนึ่งพัน ต่อรองได้เนาะ
จ้า
นะครับเป็นตัวที่สามไปยางโซ่จังไรบ้างเดี๋ยวผมไล่กันก็ได้ อ๋อพี่อ่ะจุงเลยก็ได้ ไปผุดพี่เขาคอกเลย เออเอาเท่านี้ก็ได้เอาไปอ่ะต่อไปครับเบิ้งตัวที่สี่ครับต่อไปครับตัวที่สี่ครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกครับทองยักเดือนพี่
ท้องแปดเดือนแล้วจ้า
แปดเดือนใกล้คลอดแล้วตัวนี้
จ้า
ลำโตยาวๆหนังหนาๆนะครับเปิดจักบาทพี่
เปิดสองหมื่นแปดจ้ะ
สองหมื่นแปดครับพี่น้องราคาห้องครับเป็นสาวทองแรกครับพี่น้อง สดๆเลยนะครับ
จ้า
ท้องแปดเดือนแล้วตัวท้องอะเนาะ
ตัวท้องแล้วจ้า
สูงอะไรครับพี่
สูงร้อยยี่สิบแปดจ้ะ
ร้อยยี่สิบแปดเปิดเศร้าแปดพี่น้อง
จ้า
ขี้หูดำครับจมูกดำนะครับบอฉีกบอแวงสดดี
จ้า
โอ้ยหนังหนาแห้งพี่
<laughs>
ลำโตยาวอันลาดพี่น้องควันเจ้าพี่มองนังทับนะครับเรียบกว่าเท่าปกตินุ่มบวมเลยเนาะ
จ้า
นุ่มสีเต่านะครับ สองหมื่นแปดครับพี่น้อง ลำโตยาวเด้อพี่น้องหนานะพวกเครื่องดำนะครับเพศดำพ่วงหางดำ นี่ครับประกันทองเนาะ
จ้า ประกันท้องจ้ะ
สองหมื่นแปดพี่น้อง เป็นงัวที่บางคนกับบ่มักงัวใหญ่ครับพี่น้องนี่งัวกลางๆเฮา อนาคตเป็นขสิใหญ่ขึ้นสูงดีนะครับตอนนี้คือสาวทองแหลก แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นหนา หนาแห้ง นะครับถ้าทุกกระทอประกันให้เนาะ
สิบห้ามื้อจ้า
ห้องใบเศร้าแปด อ่ะทองไก่ขอดพี่น้อง แดดออกแล้ว นะครับขี้หูดำจมูกดำบะสีโปแบงสดดี หนังเพิ่นคือโผดแท้เนาะหนาเนาะ
<laughs> หนังหนาดีเนาะ
หนังหนาพี่น้องหมู่เนี่ยคนโอ้สดไหล
จ้า
เอ้ยลำโตยาวอันหลาดอีหลา อ่ะนุ่มสีเต่าครับพี่น้องอ้วนดีเด้อตัวนี้อ้วนตับเลย เมืองไทยมัน อ่ะเพจดำดีนะครับ พ่วงหางดำนะนุ่มบวมนะพี่น้องใกล้ตัวนี้ ใกล้จะได้กินน่อง
กลับหัวแล้วเด้จ้ะ
บ่ใกล้กันบ่
แม่น <laughs>
แปดเดือนกว่าแล้วนี่ เอาสนใจก็โทรมานะครับตัวสุดท้ายที่สี่ครับ สองหมื่นแปดพัน ต่อรองได้ครับแม่สาวทองแหลกนะครับแต่ลายใหญ่ๆลำตัวยาวๆสูงร้อยเจ็ดเนาะ
จ้า
มือนี้ประกันทองทั้งหมดสี่ตัวครับพี่น้อง สนใจตัวใดโทรหาพี่กุได้เลยนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โอ้ยหอมหลังเพิ่น อ่ะควันกระจับดีนะครับเบอร์ได้เบอร์ยังครับพี่
เบอร์ไลน์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สองแปดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดจ้ะ
อ่าครับต่างประเทศบ่สะดวกโทรกระทักมาทางได้ก็ได้ครับพี่น้องอยู่บ้านสหกรณ์นิคมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจูงยางเพิ่นจักหน่อยไปยางมาทางไหน
เล็บหญ้ากัน
บ่เอาไปเล่มยาเอาไป
<laughs> เล็บหญ้า
มาอุ้ยหยาตึบ
แดดออกเดี๋ยวเล็บหญ้าได้บาทนี่
ไป
มาลงมา
อ้วนหมูอ้วนไปแล้วหุ่นเตะต่อแล้ว
<laughs>